สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะคิดเลขเร็วนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กับคุณครูนานั่นเองค่ะ ค่ะแล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ เราทำไปชุดที่ ห้า ถึงชุดที่ แปด กันแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำชุดที่ เก้า ถึงชุดที่ สิบสอง นะคะ อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่เราทำแต่ละชุดให้นักเรียนจับเวลาของแต่ละชุดด้วยว่านักเรียนทำไปได้เวลาเท่าไหร่เนาะโอเค เรามาดูชุดที่ เก้า กันนะคะ ชุดที่ เก้า ก็จะเป็นในเรื่องของ การคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีหลายหลักนั่นเองค่ะอ่ะข้อแรกนะคะ หกสิบสามคูณสองก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะอ่า หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ ข้อสอง สี่สิบเอ็ดคูณหกก็จะได้ สองร้อยสี่สิบหก ข้อสาม สามสิบเก้าคูณห้าก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ข้อสี่ ห้าสิบหกคูณแปดก็จะได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด ข้อห้า สี่สิบสี่คูณเก้าก็จะได้ สามร้อยเก้าสิบหก ข้อหกนะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่คูณสองก็จะได้ สองร้อยยี่สิบแปด ข้อเจ็ด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดคูณสามก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ข้อแปด สามร้อยสี่สิบเอ็ดคูณเจ็ดก็จะได้ สองพัน สามร้อยแปดสิบเจ็ด ข้อเก้า หกร้อยสามคูณแปดก็จะได้ สี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ ข้อสิบ สองร้อยเจ็ดสิบแปดคูณสามได้เท่ากับ แปดร้อยสามสิบสี่ มาชุดที่สิบกันต่อเลยนะคะ ข้อหนึ่ง เจ็ดสิบสี่คูณสองได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ข้อสอง สามสิบเอ็ดคูณแปดได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบแปด ข้อห้า ห้าสิบห้าคูณสี่ได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ ข้อสี่ ยี่สิบสี่คูณหกได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อห้า แปดสิบหกคูณสามได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบแปดนั่นเองค่ะ ข้อหก เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสองได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบ ข้อเจ็ด สองร้อยหกสิบเอ็ดคูณห้าได้เท่ากับ หนึ่งพัน สามร้อยห้า ข้อแปด แปดร้อยหกคูณสี่ได้เท่ากับ สามพัน สองร้อยยี่สิบสี่ ข้อเก้า เจ็ดร้อยสามคูณสามได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย เก้า ข้อสิบ สามร้อยห้าสิบเจ็ดคูณเจ็ดได้เท่ากับ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ชุดที่ สิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมจับเวลาก่อนทำนะคะ ข้อหนึ่ง สี่สิบเจ็ดคูณสามได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อสอง ยี่สิบสามคูณเจ็ดได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ข้อสาม หกสิบหกคูณห้าได้เท่ากับ สามร้อยสามสิบ ข้อสี่ สี่สิบสองคูณสี่ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ข้อห้า หกสิบแปดคูณแปดได้เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ข้อหก สองร้อยเจ็ดสิบคูณสามได้เท่ากับ แปดร้อยสิบ ข้อเจ็ด สามร้อยสี่สิบสองคูณสองได้เท่ากับ หกร้อยแปดสิบสี่ ข้อแปด สี่ร้อยหกสิบแปดคูณหกได้เท่ากับ สองพันแปดร้อยแปด ข้อเก้า แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณห้าได้เท่ากับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า ข้อสิบ สามร้อยสี่สิบสองคูณสามได้เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบหก ค่ะ ชุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือชุดที่ สิบสอง นั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สี่สิบห้าคูณสองได้เท่ากับ เก้าสิบ ข้อสอง หกสิบแปดคูณสามได้เท่ากับ สองร้อยสี่ ข้อเจ็ด เจ็ดสิบหกคูณสี่ได้เท่ากับ สามร้อยสี่ ข้อสี่ ยี่สิบสามคูณห้าได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อห้า เจ็ดสิบแปดคูณหกได้เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบแปด ข้อหก สามร้อยยี่สิบสี่คูณเจ็ดได้เท่ากับ สองพันสองร้อยหกสิบแปด ข้อเจ็ด ห้าร้อยสามสิบแปดคูณแปดได้เท่ากับ สี่พันสามร้อยสี่ ข้อแปด เก้าร้อยสามสิบห้าคูณเก้าได้เท่ากับ แปดพันสี่ร้อยสิบห้า ข้อเก้า หกร้อยหนึ่งคูณเจ็ดได้เท่ากับ สี่พันสองร้อยเจ็ด และข้อสิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ดคูณสามได้เท่ากับ หกร้อยหกสิบสาม ค่ะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนตั้งใจทำฝึกทบทวน หมั่นทำแบบฝึกหัดทุกวันนะคะ